จาก 28 ต้นนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ 6 ต้นเท่านี้เอง เป็นความผิดของเราเองนะคะ เราไม่ค่อยได้รดน้ำนะคะ ช่วงนี้จะยุ่งมากรดไป อาทิตย์ละครั้งหรือเกือบอาทิตย์ 2 ครั้งนะคะ สัญญาค่ะว่าจะปรับปรุงตัวเองนะคะ อันนี้จะเห็นว่าเราเพิ่มดินเข้าไปนะคะ เราเพิ่มดินที่เพิ่มความชุ่มชื้นเข้าไปก่อนหน้านี้เราจะใส่ หินภูเขาไฟค่อนข้างเยอะนะคะ ทีนี้เนี่ยดินมันก็จะแห้งไว พอเรารดน้ำห่างเนาะ มันก็เลยตายนะ 6 ต้นนี้นะคะจะรักษาสุดชีวิตช่วงนี้พอจะเริ่มกลับมามีเวลาแล้วนะคะ จริงแล้วเนี่ย ใบเขา เห็นชัดเจนแล้วเนาะว่า เป็น horwoodii นะคะ แล้วก็ใบค่อนข้างเยอะเพราะว่าช่วงนี้ด้วยความตื่นตัว กลัวตายนะคะ ก็เลยรดน้ำบ่อยขึ้นนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ พอเรารดน้ำบ่อยขึ้นเนี่ย ตัวใบนะคะก็จะมีเยอะขึ้นนะคะ อันนี้เป็นอีก วิธีการหนึ่งเลยนะคะ หากเราชอบมะพร้าวทะเลทรายไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ใดๆนะคะ หากชอบ ใบเยอะนะคะ ก็คือเราก็จะรดน้ำเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าหากเราจะอยากได้ต้นที่ใบไม่ค่อยเยอะเนี่ย เราก็คือ รดน้ำห่างหน่อย แต่ไม่ห่างจนตายเหมือนเรานะคะ ก็สัญญาค่ะ 6 ต้นจะ รักษาให้ดีที่สุด